สวัสดีครับ ไทบ้านอีสานใต้ FC ชาชารถไถฟอร์ดครับ วันนี้มี Isuzu 110 แรงครับ เป็น รถรับนักเรียนนะ รับส่งนักเรียนนะครับ สวยๆเลยครับ รถปี 56 ครับ สภาพสวยครับ ใช้งานเบามาก ใช้ ส่งนักเรียนอย่างเดียวครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานอื่น สนใจมาดูได้ครับ รถอยู่ วาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับ เอกสาร เล่มทะเบียนครับ มีแอร์ครับ เย็นครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดาครับ ครับ เครื่อง110แรงครับ คอกสวยครับ สนใจก็ สอบถามได้ครับ ราคา 250,000 บาทครับ พร้อมเล่มทะเบียน โทรสอบถามได้ครับ 0892138583 ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับผม ขอบคุณครับ